Missile in the air, missile in the air. On
พิทิศมิกอยู่หลังผม พิทิศยังอยู่ไหม อ๋อ มันอยู่หลังพิทิศมันอยู่หลังพิทิศ
นี่ครับ friendly ที่ตัดหลังไปเมื่อกี้อ่ะ ผมเอง
Merge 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 พี่มิกอยู่ใกล้เราแล้วพี่ทิศ
แรดด็อก3ขอเป้าหมายใหม่ครับ
ได้ครับได้
Fuck you.
พิกัดทาง North 36 Altitude.
Splash 21ครับ
6 037
สวยมากเมื่อกี้
ความสูง186
ขอใหม่อีกรอบหนึ่ง
North 36
เออ โอเค อยู่ข้างบน
ยังมี21อีกนะ
พิทิศเหมือนมันอยู่หลังผมเลย นี่เพื่อนเรา เฮ้ย visual 21ครับ เอ็นแล้วเอ็นแล้วแล้ววิทิตปล่อย flare วิทิตปล่อย flare หน่อย เอ้ fuck you fuck you fuck you.
Fox two.
Splash ครับ
มีอีกลำหนึ่งไม่รู้ไปไหน
พี่ที่ใช้หมวกล็อกผมอยู่ใช่ไหม เอาหมวกแถบผมไปนะครับจะได้จำตำแหน่งได้
ผมไม่ออกเลยเป็นใคร
นี่ต้องใช้หมวกล็อกผมไว้แล้วแหละ